สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับ วิชาบูรณาการวันนี้นะคะ เราก็เรียนวิชาในวิชาเสริมประสบการณ์เหมือนเดิม แต่เราเพียงเปลี่ยนเป็นบูรณาการนะคะ เพื่อบูรณาการ ความรู้ต่างๆเข้าด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเรียนเล่มนี้เลยค่ะ เป็นเล่มสีอะไรคะ เล่มสีเขียว สีเขียวนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างคะเด็กๆ เห็นไหม ด้านหน้านี้มีรูปอะไรบ้างคะ มีรูปเด็กผู้หญิง มีรูปแมวใช่ไหมคะ รูปสุนัข และที่ขาดไม่ได้เลย สีเขียวนี้เป็นสีของอะไรคะ ต้นไม้ ซึ่งนั่นคือธรรมชาตินะคะ ซึ่งวันนี้ เราจะมาเรียนในเรื่องธรรมชาติรอบตัวในหน่วยนะคะ ธรรมชาติรอบตัวเรื่อง สัตว์โลกน่ารัก เด็กๆเปิดเลยค่ะ เปิดหนังสือ เมื่อเปิดมาแล้วเด็กๆก็จะเจอหน้านี้นะคะ เด็กๆพูดตามครูโบนะคะ สัตว์โลกน่ารัก อีกรอบนะคะ สัตว์โลกน่ารัก สัตว์โลกมีสัตว์อะไรบ้าง ไหนเด็กๆดูในหน้านี้สิคะ เด็กๆเห็นรูปอะไรบ้างที่เป็นสัตว์ รูปอะไรคะอยู่บนต้นไม้ ชอบปีนป่าย รูป ลิงใช่ไหมคะ ลิงภาษาอังกฤษว่าอะไร monkey monkey ต่อไป ตัวอะไรเอ่ย คอยาวๆ ตัวสูงสูงคอยาวๆ ตัวนี้เราเรียกว่าตัวอะไรคะ ชอบกินใบไม้ หรือว่าใบไผ่เป็นอาหาร ตัวนี้เราเรียกว่ายีราฟนะคะ คอยาวๆ เราเรียกว่า ยีราฟ เด็กๆพูดตาม giraffe giraffe นั่นก็คือยีราฟนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นยีราฟคอยาวๆ จะกินใบไม้เป็นอาหารนะคะแล้วเด็กๆมาดูสิ ตัวสีขาวอีกตัวหนึ่ง ตัวโตเลยตัวนี้มีกำลังมากมายเลย ตัวนี้เราเรียกว่าตัวอะไรคะ ช้าง ช้างเนี่ยมีพลังเยอะแยะเลย เป็นสัตว์ป่าที่ตัวโตมากเลยนะคะ ช้างเราใช้ประโยชน์อะไรจากช้างได้บ้างไหนเด็กๆรู้บ้างไหมคะ เราใช้ประโยชน์จากช้างโดยการใช้ ลากท่อนไม้ ลากท่อนซุง หรือว่าลากสิ่งของที่หนักๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าช้างเนี่ยจะมีแรงเยอะใช่ไหมคะ อันนี้เป็นช้างนะคะ ช้างก็เป็นสัตว์ป่าเหมือนกันเนาะ เด็กๆมาดูอีกตัวหนึ่งดูตัวที่ครูโบชี้ ตัวนี้ใช่แมวหรือเปล่า แมวหรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นตัวอะไรคะ เสือนั่นเอง เสือเป็นสัตว์อะไร สัตว์ป่าหรือสัตว์เลี้ยง อยู่ใน ป่าก็แสดงว่าเสือเป็นสัตว์ ป่าที่มีนิสัยเป็นยังไงคะเด็กๆ เสือมีนิสัยใจดีหรือว่าดุร้ายคะ เสือจะมีนิสัยดุร้ายนะคะ ชอบกินเนื้อสัตว์ด้วยกันนะคะ อย่างเช่นกระต่ายอะไรแบบเนี้ย จะเป็นอาหารของเสือเลยแหละ อันนี้ที่คุณครูพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นสัตว์ป่านะคะ หน้านี้คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีนะ ต่อไป เด็กๆมาดูหน้านี้เลย หน้านี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เด็กๆดูเลยเห็นตัวอะไร เห็นตัวอะไรคะ สีขาวๆตัวนี้ที่ครูโบชี้เป็นตัวอะไรคะ เป็นแมว แมวเป็นสัตว์เลี้ยง แมวมีนิสัยยังไงลูก แมวมีนิสัยขี้อ้อนใช่ไหมคะ ไหนใครชอบเลี้ยงแมว บ้านใครเลี้ยงแมวบ้าง แมวจะร้องเสียงร้องยังไงเอ่ย ร้องเมียวเมียวใช่ไหมคะ แมวจะมีนิสัยขี้อ้อน แมวเราเลี้ยงไว้ที่บ้านได้ แมวเป็นสัตว์อะไรคะ สัตว์เลี้ยง แล้วมาดูตัวต่อไปเลย ตัวนี้เราเรียกว่าตัวอะไรคะ สุนัขนะคะ สุนัขเป็นสัตว์อะไร สัตว์เลี้ยงเหมือนกัน เลี้ยงไว้ที่บ้านได้ แล้วบ้านใครเลี้ยงสุนัขไว้บ้างคะ เด็กๆคะแล้วรู้ไหมคะ ประโยชน์ของสุนัขเราเลี้ยงไว้ใช้ทำอะไรคะ เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านใช่ไหมคะ เมื่อเวลาโจรมาตอนกลางคืน สุนัขก็จะทำหน้าที่เป็นยามที่ดีเลยค่ะ เป็นยังไงคะ เมื่อสุนัขเห็น โจรเดินมา สุนัขมันก็จะเห่าเสียงดังให้เจ้าของบ้านรู้ตัวแล้วก็ออกมาดูนะคะ แล้วก็ทำให้โจรวิ่งหนีไปใช่ไหมคะ แล้วสุนัขมีเสียงร้องยังไงเอ่ย โฮ่โฮ่ใช่ไหมคะ หรือว่าห้องห้อง อันนี้ก็คือเสียงร้องของสุนัขนะ แล้วเด็กๆเงยขึ้นไปดูบนหลังคาสิ บนหลังคาตัวนี้มีตัวอะไรคะ มี นกอยู่บนหลังคา เด็กๆนับดูซิมีนกกี่ตัว 1 2มีนกกี่ตัวคะ2ตัว นกเนี่ยนอกจากจะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว เราเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือสัตว์ปีกนะคะ นกเราสามารถเลี้ยงไว้ที่บ้านได้นะคะ นกจะกินอะไรเป็นอาหารคะเด็กๆ จะกินหนอน จะกินอาหารที่เป็นเม็ดใช่ไหมคะ นกมีปีกบินได้ไปทั่วเลย นกจะร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บใช่ไหมคะ เด็กๆคะคราวนี้เรามาพูดเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ดีกว่านะคะ แมวภาษาอังกฤษคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอะไร คุณครูรู้นะคะว่าเด็กๆหลายคนตอบได้ แมวภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Cat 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 แมว เด็กๆพูดตามนะคะ cat แมว ตัวต่อไปสุนัข สุนัขภาษาอังกฤษว่าอะไร D D dog D D dog dog สุนัขนะคะ ตัวสุดท้ายนกภาษาอังกฤษ B เอาขึ้นต้นด้วยตัว B นะคะ B ออกเสียง B B B bird B B bird bird ก็คือนกนะคะ เอาใหม่นะคะ C cat แมว เด็กๆพูดตาม C cat แมว D dog สุนัข D dog สุนัข B bird นก B bird นก เอาอีกรอบนึงนะคะ K K cat แมว D D dog สุนัข และ B B B bird นกนะคะ อันนี้จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ แล้วเด็กๆดูไหมคะ สัตว์เนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภทมากเลยนะ เมื่อกี้ที่คุณครูโบพูดไปหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นสัตว์อะไรคะที่อยู่ในป่า เป็นสัตว์ป่าใช่ไหมคะ แล้วก็หน้าที่สองหน้านี้ที่ครูโบพูดมาก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้าน เลี้ยงไว้ อาศัยอยู่ในบ้านของเรานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์ป่าเด็กๆรู้ไหมสัตว์ป่าจะหากิน ที่ไหนคะ จะหากินหาอาหารจากไหนป่านั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็จะอาศัยอยู่ในบ้านเรา เราก็จะต้องให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ ทีนี้เด็กๆคะสัตว์ป่าเนี่ยเป็นเพื่อนกับเราได้ไหม อย่างเช่นเสือเป็นเพื่อนกับเราได้ไหมคะ เป็นไม่ได้นะคะ มันดุร้าย แล้วสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนกับเราได้ไหม ใช่ค่ะ สัตว์เลี้ยงจะเป็นเพื่อนกับเราได้ อย่างเช่นแมว สามารถเล่นกับเราได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นสุนัข สุนัขก็เล่นกับเราได้แบบนี้ เป็นเพื่อนกับเราได้ เพราะฉะนั้นเราจึงควรดูแลสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยด้วยความยังไงคะ ด้วยความมีเมตตา แล้วก็ด้วยความรักนะคะ เด็กๆคะสำหรับวันนี้คุณครูโบพูดเรื่องอะไรนะ สัตว์โลกน่ารักนะคะ สัตว์โลกน่ารักที่คุณครูโบพูดถึงมีเรื่องอะไรบ้างไหน ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือ 1 สัตว์ป่าและ 2 สัตว์เลี้ยงนะคะสำหรับวันนี้คุณครูโบก็จะฝากให้เด็กๆระบายสี 2 หน้าที่ครูโบสอนไปเมื่อกี้นะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ คุณครูตรวจผลงานเด็กๆที่มาส่งของเทอมที่แล้ว ระบายสีสวยหลายคนเลย ส่วนคนที่ยังระบายกล้ามเนื้อมือยังไม่ค่อยแข็งแรง ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวก็ระบายสีสวยนะคะ ไม่มีอะไรที่เราทำได้มาตั้งแต่เกิด เราต้องฝึกไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้คุณครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ